ก็ขอเชิญนักกีฬาทุกหมู่กีฬานะครับมาเข้าแถวนะครับบริเวณเส้นข้างสนามฟุตบอลนะครับไล่เรียงเดิมเหมือนที่เราที่เปิดนะครับเรายืนอย่างไรก็ให้เรียงลำดับอย่างนั้นนะครับเหมือนพิธีเปิดการแข่งขันนะครับเพราะนั้นขอขอเชิญนักกีฬาทุกหมู่บ้านครับ เพื่อ รับรางวัล นะครับถ้วยรางวัลและก็เงินรางวัลครับขอเชิญครับ
ค่ะต่อด้วยหมู่ที่หกค่ะ หมู่ที่เจ็ดต่อเลยนะคะ แล้วก็หมู่ที่แปดค่ะ ค่ะหมู่ที่แปดค่ะ หมู่ที่เก้าต่อเลยนะคะ ค่ะหมู่สิบและหมู่สิบเอ็ดค่ะเชิญรับรางวัลต่อเลยนะคะ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะนายชัยกิจแก้วอภัยนะคะหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะที่ได้มอบรางวัลขบวนพาเหรดให้แก่ทุกหมู่บ้านนะคะทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะคะลำดับต่อไปนะคะดิฉัน จะประกาศผลนะคะ ประเภทตะกร้อเยาวชนนะคะประชาชนชายนะคะทั้งหมดสิบทีมด้วยกันนะคะมอบรางวัลชมเชยก่อนนะคะรางวัลชมเชยค่ะมอบให้กับหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สี่หมู่ที่แปดและหมู่สิบเอ หมู่สิบเอ็ดและสภ.ถาวรค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางมาลีสังคราผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ค่ะได้มอบรางวัลชมเชย ประเภทตะกร้อให้แก่นักกีฬาค่ะเรียนเชิญค่ะ รางวัลชมเชยนะคะหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สี่หมู่ที่แปดหมู่ที่สิบเอ็ดหมู่สิบเอสภ.ถาวรค่ะเรียนเชิญเลยนะคะตัวแทนนักกีฬาค่ะ เราจะกระชับเวลาสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันค่ำเกินไปนะคะ ค่ะและรางวัลตะกร้อนะคะเยาวชนประชาชนชายนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ หมู่ที่สามค่ะ เรียนเชิญตัวแทนนักกีฬานะคะ ค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมู่ที่ห้าค่ะ ตัวแทนนักกีฬานะคะเรียนเชิญเลยนะคะ และรางวัลชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ หมู่ที่สิบบีค่ะเรียนเชิญนักกีฬาเลยนะคะ หมู่ที่สิบของเราเนี่ยได้รับรางวัลหลายรายการนะคะ สุดยอดนักกีฬานะคะ ค่ะขอขอบพระคุณค่ะทางนายสายชลาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ค่ะที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้แก่นักกีฬา กีฬาประเภทตะกร้อเยาวชนประชาชนชายในครั้งนี้ค่ะ ค่ะและต่อไปค่ะประเภทเปตองเยาวชนประชาชนหญิงค่ะทั้งหมดมีเก้าทีมนะคะจะมอบรางวัลชมเชยก่อนนะคะเรียนเชิญค่ะนายชัยทิพย์ท่ากระโทกค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ค่ะได้มอบรางวัลให้แก่นักกีฬาในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะสำหรับรางวัลชมเชยนะคะได้แก่หมู่ที่สามหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่แปดหมู่ที่เก้าและหมู่ที่สิบเอ็ดค่ะขอเรียนเชิญนักกีฬาค่ะ ค่ะสำหรับการแข่งขันเปตองเยาวชนประชาชนหญิงนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะได้แก่หมู่ที่สิบค่ะ ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะได้แก่หมู่ที่สิบของเรานะคะ ค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะได้แก่หมู่ที่ หนึ่งค่ะ เรียนเชิญนักกีฬาเลยนะคะ